โชโกคินคืออะไร โชโกคินนะคะก็คือของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ โดยใช้วัสดุจากเหล็กเป็นหลัก แล้วก็มีส่วนผสมของยางและพลาสติกเข้ามาประกอบ ซึ่งคำว่าโชโกคินนะคะ ก็มีความหมายในภาษาอังกฤษนะคะว่า superalloy หรือโลหะนั่นเองค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนเราจะมาพูดถึงตำนานหุ่นเหล็กโชโกคินค่ะ
超金属。鉄人28号、今、鮮烈のデビュー。鋼鉄のボディに荷重メカ完全装備。史上初の磁力システム搭載。超ド級高圧金属、厚さ 1.2 ミリ。超金属、鉄人28号、今、コピーより堂々完成。
โชโกคินคืออะไร โชโกคินนะคะก็คือของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ โดยใช้วัสดุจากเหล็กเป็นหลัก แล้วก็มีส่วนผสมของยางและพลาสติกเข้ามาประกอบ ซึ่งคำว่าโชโกคินนะคะ ก็มีความหมายในภาษาอังกฤษนะคะว่า superalloy หรือโลหะนั่นเองค่ะ ซึ่งเริ่มสายการผลิตครั้งแรกเนี่ยในปี 1970 โดยบริษัทโปปี้ ซึ่งตอนหลังนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นบันไดที่เราเนี่ยรู้จักกันดีนั่นเองค่ะตัวแรกที่ผลิตออกมานะคะ นั่นก็คือมาชิงก้า Z ค่ะ ซึ่งในยุคนี้นะคะจะเรียกว่าวินเทจโชโกคิน ซึ่งรหัสถูกใช้นะคะ รหัส ST ที่มาจากคำว่า Standard มีขนาด 5 นิ้ว แล้วก็ตามมาด้วย รหัส DX นะคะ ซึ่งหมายถึง Deluxe ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีอุปกรณ์ประเภทอาวุธเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ ตัวแรกที่วางจำหน่ายนะคะ นั่นก็คือ Raideen the Brave
三神合体によるマシンロボ史上最強の戦士登場。バンダイマシンロボバイカン風タフトレーラーも発売中。
โชโกคินในยุคใหม่ ความนิยมของโชโกคินที่มีมาตลอดนะคะ แล้วก็มีการผลิตต่อเนื่องในยุคปี 1980 โชโกคินเนี่ยก็เริ่มมีการผลิตที่หลากหลายมากขึ้น โดยใช้การ์ตูนดังๆในเวลานั้น ที่นอกจากหุ่นเหล็กก็เริ่มมีโดราเอมอน โรโบคอน ตำรวจป้อมยาม ผีน้อยคินทาโร่ และแน่นอนนะคะ เหล่าหุ่นยนต์เนี่ยก็ยังคงอยู่ค่ะ โดยใช้รหัสส่วนใหญ่คือ GD แล้วก็เริ่มมีการผสมวัสดุที่เป็นพลาสติกมากขึ้น จากเหตุผลต้นทุนทางการผลิตของราคาวัสดุ และการทำให้การเล่นของเด็กๆเนี่ยปลอดภัยขึ้น สายการพัฒนาของสายนี้ก็ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน อย่างตัวล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นตำรวจอวกาศเกียร์บัน แล้วก็ที่กำลังจะออกมาก็จะเป็นชินโปรเจกต์นะคะ ที่เป็นหุ่นยนต์รวมร่างของชินอุลตร้าแมน ชินอีวาเกเลียน ชินคาเมนไรเดอร์ แล้วก็ชินก็อดซิลล่า
超合金魂100体目の衝撃。 GX100 ガイキング&ダイクーマリオ。
จิตวิญญาณแห่งเหล็กไหล Soul of Chogokin ในปี 1997 ค่ะ สายพัฒนาของเล่นโชโกคินก็เริ่มขยายออกไปนะคะ แล้วก็เรียกว่า Soul of Chogokin ที่เอาหุ่นยนต์พวกซูเปอร์โรบอทมาผลิตโดยเฉพาะ แล้วก็เน้นการเล่นที่จริงจังมากขึ้น แล้วก็มีลูกเล่นเหมือนกับต้นฉบับ แล้วก็เป็นของสะสมไปในตัวด้วยค่ะ โดยการวางจำหน่ายตัวแรกเนี่ยก็คือ มาชิงก้า Z นะคะ ในรหัส GX01 Soul of Chogokin นะคะ ก็จะใช้รหัส GX ทั้งหมด ตามด้วยหมายเลขที่ออก ส่วนกล่องไหนที่มีตัว R นะคะ ตามหลังมาเนี่ยก็หมายถึงการ renew หรือการทำซ้ำขึ้นมาใหม่นั่นเอง ตัวหุ่นยนต์ที่วางขายนะคะ ก็จะเป็นพวกไดนามิกทั้งหมด อีวาเกเลียน ไททันทรี ดราทาเนียส ไกคิง แล้วถ้าเราจะเอาแปลกออกมาหน่อยก็จะเป็น Battle Fever Robo ของขบวนการ Battle Fever Leopardon ของ Spider-Man หรือแม้แต่พวกเรือรบแบบยามาโต้หรืออาคาเดียของกัปตันฮาร์ดร็อก หรือแม้แต่ไดเซนกาจาก Super Robot OG ตัวล่าสุดนะคะที่กำลังจะวางจำหน่ายก็คือ GX106 ยานมังกรของตำรวจอวกาศเกียร์บัน ถ้าดูจากเลขนะคะ เราก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ย Soul of Chogokin นะคะ ออกมา 106 แบบ ไม่นับรวมตัวพิเศษ ตัวสีดำ ตัวโอกาสดีๆ อะไรพวกนี้ค่ะ สาย Soul of นี้นะคะ เก่ารัฐก็สะสมเป็นหลักนะคะ อันเนื่องมาจากการเล่นเกม Super Robot Wars นั่นแหละ แล้วก็อยากเอาหุ่นยนต์มาตีกันมากกว่ามานั่งแต่งตัวตุ๊กตาไง แล้วก็พบว่าไม่กล้าเอามาตีนะคะ <laughs> เพราะว่ากลัวมันพัง แต่ก็เอามาเล่นนะคะ ก็คือเอามาต่อเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ถ่ายรูปเล่นแล้วก็เก็บเข้ากล่อง โดยตัวแรกที่กดซื้อนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Combattler V นะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยซื้อถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท แต่ก็ซื้อมาเป็น 10 ปีแล้วอ่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆ ภาคขยายของ Soul of Chogokin ในปี 2010 นะคะ โชโกคินเนี่ยก็ออกลายเพิ่มเข้ามาในชื่อ SRC หรือ Super Robot Chogokin ที่เน้นราคาถูกลง ให้นักสะสมเนี่ยจับต้องได้ แล้วก็ไม่เน้นการแปลงร่างเหมือนต้นฉบับ แล้วก็แน่นอนนะคะ ตัวแรกที่ออกมาก็ต้องเป็นมาชิงก้า Z นั่นเอง แล้วก็มีออกมาต่อเนื่องนะคะ จนถึงเบอร์ 46 มาชิงก้าซีโร่ที่ยิ่งขายเนี่ยอยู่ดีๆ ราคามันก็ยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันนะคะเขาก็ได้หยุดสายการพัฒนาไปแล้วนะ อย่างตัวแปลกๆในสายนี้เนี่ยก็จะเป็นเช่นกันดั้มโรโบของชินจัง แล้วก็มีอันไอเซนกับไวดิกเตอร์ของ Super Robot War OG และหุ่นที่เพิ่มมานะคะจากเกม Armor Core ด้วย สาย Soul of Chogokin นะคะก็ยังมีออกมาเป็นอีกสายนะคะที่เรียกว่า Soul of Chogokin FA ที่วางจำหน่ายครั้งแรกนะคะในปี 2019 ด้วย Sumbot 3 ค่ะ ที่เน้นรูปทรงเพียวเท่ไม่เทอะทะ แต่ตัดเรื่องการแปลงร่างออกไป แล้วก็เน้นการขยับเข้ามาแทนที่ แต่ปัจจุบันนะคะก็มีการเลิกสายนี้ไปแล้วนะคะ
を搭載。5機変形合体至高の到達点。デラックス超合金魂ボルトインボックス。
DX Soul of Chogokin เนี่ยที่มีขนาดใหญ่มาก 30-35 เซนติเมตร และราคานะคะก็แพงมากๆ แล้วก็แน่นอนนะคะมันก็ต้องเริ่มต้นจากมาชิงก้าอีกแล้วค่ะ และตัวปัจจุบันนะคะนั่นก็คือไดคูมาริวนั่นเองโชคาคุเฮนชินนะคะก็จะเป็นอีกสายของโชโกคินค่ะ ก็จะเน้นไปที่ฮีโร่โทคุนะคะตำรวจอวกาศคาเมนไรเดอร์โดยการเน้นการสวมเกราะเหล็กเป็นหลักนั่นเอง FA กับ DX นะคะ เก่ารัดเนี่ยไม่ได้ซื้อไว้นะคะ แต่โชคากุชุดใส่เกราะเนี่ยก็มีบ้าง อื่นๆของโชโกคิน ในปี 2007 นะคะ ก็เริ่มมีซีรีส์ Soul Spec ซึ่งมาจากคำว่า Soul of Chogokin กับคำว่า Tamashi Spec ค่ะ สายนี้นะคะก็จะเน้นการผลิตหุ่นยนต์ประเภทเรียวหรือสมจริง โดยมาตรฐานการเล่นนะคะ จะเปลี่ยนไปเป็นโครงร่างที่เป็นหลักแทนนะคะ แล้วก็เอากรอบหรือเกราะนอกเนี่ยที่เป็นพลาสติกมาแปะลงไปนั่นเอง ตัวอย่างก็เช่น ดรากูน่า แอลแกม
エンドレスワルツはアーリーカラーバー。
ปี 2015 ก็ได้เริ่มออกชุด Metal Robot Spirit นะคะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างโชโกคินกับซีรีส์ของเล่น Robot Spirit ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นหุ่นยนต์จากกันดั้ม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกันดั้มเนี่ยจะอยู่ในชุดรหัส GD นั่นเองค่ะ ส่วนหุ่นยนต์มาจากมาคอทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ในชื่อ DX Chogokin ที่มันเนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ตามรูปแบบตามต้นฉบับเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีซีรีส์ The Chogokin ค่ะ ที่เป็น figure เหล็กขนาดเล็กนะคะ ที่จะมีตัวละครจากชุด Dynamic โกนากาอิหรือดราก้อนบอล และโชโกคินฮีโร่ค่ะ ที่ออกมาเป็นฮีโร่มาเวลแบบวินเทจขนาดเล็ก ซึ่งในปัจจุบันนะคะ The Chogokin แล้วก็โชโกคินฮีโร่เนี่ย ก็ไม่ได้มีการวางตลาดเพิ่มอีกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเก่าแล้วก็ลาไปก่อนนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ